ว่าไง
นั่นนะถ่ายยังวะ
มันจะกดอะ อาจจะอาจจะอาจจะ
คำแนะนำในการเล่นโปรดนั่งห่าง ถุย โปรดนั่งเล่นเกมห่างจากหน้าจออย่างน้อย50 เมตรนะครับ
ไหนวะกูเลย
อุ้ย
นี่คือคำเตือนในคลิปนี้
โอ้นั่นแม่นาคนี่วะ
โปรดทำตามอย่างเคร่งครัดถ้าไม่ทำ ก็ดูไปเถอะ
อ่ะโอเคช่างแม่งดูกดไปเถอะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เล่นเกมละ
เออขอได้ไหมฮะ ขออะไรสักแป๊บนึง
อืม อืม
ใครได้คนแรกอู้คนแรก
โอ้ยคนแรก
เฮ้ย
คนสองเว้ย
คนแรก
หาได้คนที่สอง
คนสอง
หมุนรูเล็ต โอ้โหเว้ย
มันไปไกลจริง
<laughs>
เฮ้ยเจ้า
แม่
อาจจะซื้อ
รวย รวย
ไปโยน
เอาราคาละ
อาจจะ
เอ๊ะ
อธิบาย
อย่า
6 บาทผมอ่ะ ซื้อแม่งไม่สนน่ะ
เฮ้ย
เพิ่มบ้านเลยครับไม่ได้ครับต้องเพิ่มบ้านเ
อ้วนไอ้อ้วน
พวกเจ้ารอข้าด้วย
พิ่มบ้านเพิ่มเรือน
เออ ซื้อ
ไอ้เหี้ยทำไมหน้าทัดแม่งฟินจริงอะ
เฮ้ยโอ้โห
9
อะไรอะ
หยุด <laughs> หยุด
การกำลังไง
อาจจะ
เอาของผมไม่หยุดอ่ะ
เจ้ารอขาด้วย ปึ๊ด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 
ลืมบอกไปนะคนที่พากเสียงไอ้ผู้หญิงเนี่ยคือน่าจะเพียบทีมมั้งฟังดีๆ
อุ้ย10ซื้อไปเลย
ผมหนีออกจากเกาะได้แล้วไปแล้ว ซื้อไม่สนน่ะจะซื้อ
เอาไปด้วย
อาจจะตี
รอด้วยอ้าวโอลิมปิก
เอาโอลิมปิกเลยทีนี้
ที่ฝ่ายอาหารเนี่ย
โอ้ ค่าผ่านทางเพิ่มเป็น2 เท่าเอาไหนดีเอาไหนดี
เอา
คุณ
เอาเนี่ย
แล้วก็ได้เร็ว
เด็ดดูได้กี่บาท
เอ็ดรวยรวย
28 28ใช่ไหมโอเค
ห้าเว้ย
ลอนดอน
อะไรอ่ะ
ลอนดอน <laughs> ลอนดอน
ลอนดอนแม่ง
ซื้อไปเลย2 อัน
คือเกมนี้เขาเพิ่ง closed beta เมื่อวันที่22
ก็เมื่อวานอะ
มีนานะฮะ
เมื่อวาน
นะ
วันนี้
แล้วก็วันนี้เขายังไม่นั่นเลยนะครับยังช็อปยังไม่เปิดอะไรเลย นะ
ซื้อ
เร็วไอ้อ้วน
กระตาเด็กแล้วนี่
อ๋อพูด
เสียตัง
พูด
อ่า
อาจจะ
โอ้ยโลมโลมโอ้ยเมื่อกี้เหมือนมีการทะเลาะกัน <laughs> ชนกันด้วยนะ
กระแทกเว้ย
เดี๋ยวตีเลย
<laughs> double tap
เอา
เฮ้ย F2
นี่อุ้ย
ไปหนามบินนะ
ลมเย็นดี
โอ้
เอ็ด
โหแมวแม่งแมวผมโคตรใจร้ายอ่ะแม่ง
เอ้ยหมดอ่ะเออ
โอ้แม่งโทรศัพท์เกือบตกอ่ะตกไปแล้วอ่ะแต่หน้าจอเกือบแตกอ่ะ
อ้าวใครอุ้ยตกใจนึกว่าผมได้ห้าถ้าผมได้ห้านี่จบเลยไปก่อล้าง
1,500
เลือกพื้นที่
สักครู่นะเดี๋ยวประกอบโทรศัพท์แป๊บ
โอ้โหโคตรเกรียนเลย โคตรเกรียนเลย
ซื้ อเลย
เฮ้ยกรุงเทพโคตรแพงเลยอ่ะ
แม่ง โคตรสงสารไอ้แก๊ปเลย
เดี๋ยวสักครู่
อยู่ดีๆแม่งบินมานี่เฉยเลย
<laughs> แกเป็นไงบ้าง
แก๊ปเอา
อ่ะเดี๋ยวสิโอ้โหแต่งโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์หน้าจอแตกแล้ว
เขาเป็นไงบ้าง
อุ้ยไอ้แก๊ป12เย็ด
เอา
6 บาท
โหดมาดาวฟ้า
ค้าผ่านทาง
โด โด
แก๊ปจำไว้นะ
ครับ
โด
แก๊ป
โดโด
เฮ้ย
อะตัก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 อะจะอะโดโด
ไอ้แก๊ป มัน
โดบาน
อืม
มาได้ไงวะเนี่ย
อืม
ตึก
เอา
ตบ 1,800
เปิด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 
อะไรแหละแผ่นดินไหวอ่ะก็เลยทำให้ตึกพัง
ทำลาย เนี่ยหมันไส้
ไอ้ชิบหายแล้วโอ้หายไปแล้วสองหลังอยู่ชิบหายแล้วอะไรวะ
หก
เฮ้ยแบบนี้เอ้ยตัวเกมนี้เกรียนดีว่ะมัน
<laughs> ก็บอกแล้วโอ้โหเวส
ไม่มีอันไหนข้อเสียมากมายเลยนะมีข้อเสียก็ไอ้ที่ไอ้ใครไปเหยียบอะที่เสียตังค์อะ
มันข้อเสียไงก็
ไม่มันมีข้อเสียแค่ว่า
โดน
มันมีข้อเสียแค่ว่าแกมันนำผมไม่ได้ยังไง
ก็
ซื้อ 5Y
ทำไมพวกคุณซื้อแต่พื้นที่ล่ะครับ ดูเงินผมสิครับ
เฮ้ยบ้าเขาวะ
บ้านโคตรเลยแหละ
ทำไมแก๊ปเอ้ยเบสชอบเฉียดที่เราตลอดเลย
อาจจะโอ้เกือบละ
ไม่รู้
เงิน เยี่ยม ข้ามมาทางคูณสองแล้วเว้ย ตอนนี้ผมมีเงินอยู่4414เป็น
นี่เราเสียเปรียบอยู่ใช่ไหม
ผมดูเงินผมบ้างครับทางด้านล่างครับได้ตอนนี้มีอยู่ 414K
ไม่ดอกไม่ทอยอ่ะ
ลืมถอยดูอะไรไม่รู้งงเงี้ยอาชิบหายของบ้านใครเนี่ย
เอาเสียตังค์ในทีนี้
เอา 60ไป เอาไป
อย่าซื้ออย่าซื้ออย่าซื้ออย่านะ
ไป เงินพอไหมไม่พอเพราะมันไม่ให้ซื้อที
การ์ดอ่ะ
ถูกส่งไป
ไปยังเกาะล้างเดี๋ยวนี้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยคนอนาถอะ
อุ้ย12เนี่ย
เอาเงินไป
อ้าวได้ตังค์
โอ้160
ร้อย
โอ้
โอ้โหซื้อ
โอ้ยอย่าดิ
ตัด
เป็นประเทศไทยบ้านเฮา
แม่งหัวรวยอะไรอะ
เออ
ตูเบสกับผมเองเงิน
เดี๋ยว อ้าวเงินเราที่หนึ่งก็จริงนะแต่พื้นที่ดูของพื้นที่เรามีอยู่สองสามที่
แก๊ปเงินน้อย ได้เปรียบใช่ป่ะแก๊ป
ไม่เงินน้อยได้เปรียบเพราะว่าเราซื้อของมาเยอะไง
เออพื้นที่เยอะได้เปรียบพื้นที่เยอะได้เปรียบ
เอามาทำไม300
ดับเบิล
เอาไม่ซื้อบ้านเพิ่มอ่ะ
อาเบส ฟิน
เฮ้ย
เสียงฟินมาก
อ๋อ
เฮ้ย
โอเค
เราก็ซื้อ
เรา
พออยู่
อีก
มีบ้านอยู่3 ที่
ให้จนไปเลย
แล้วจะ
เราได้ยินเสียง1,900อ่ะ
แคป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 ให้เราจนไปเลย
ไม่คือถ้าเราเงินหมดใช่ไหมเราต้องขายที่เราให้หมดถ้าที่เราหมดแล้วคือ over ล้มเหลว ล้มละลาย
แก๊ปไอ้เบส เบส
เบสถอย damage แล้วจะไม่เกี่ยวพี่เกี่ยว เฮ้ยเบสได้ที่แล้วเหรอไหนยัง
เงินไม่พอ
เงินไม่พอ
แค่25 บาท25 บาทไอ้เหี้ย25,000 25,000ยังไงมันไม่เข้าใจดูเงินผมดิกับเบส
เฮ้ยว่าไงจ๊ะ
อาจจะได้เงินแล้วขายที่เลยทีเดียวครับ
ขายเลยเหรอ
ใช่ใช่ขายที่เลยขายที่
ขายแม่งเลย ขายแม่งเลย
เงินไม่พอ
ขายหมดเลยเหรอ
เออ มันต้องขายจริงๆจะถามแก๊ปเนาะมันไม่มีทางเลือก
อืมใช่ ผมก็ไม่มีทางเลือกกัน <laughs> ทางเลียงเบย
ถ้าทำไมแกไม่ทำเลย
มันดิ
<laughs>
ทำไมรู้สึกผมบอกกับแกเหมือนจะบริหารแบบดีมาก
มันล้มเย็นดี
แมวไม่เตอะ
ไอ้เหี้ยเงือบไป
ผมกับแกนี่บริหารทั้งดีนะ
เอาซะ
เอาวัดดี
โอ้ยทันยังหลบหลีก
ฮัลโหล
นี่มีการ
ผม
โอ้
พัฒนามีการพัฒนา
กับแกนี่
เอาไม่ได้พัฒนาทำไมวะ
อาจจะได้เงินอีกแล้วอาจจะ
ผมกับแกนี่บริหารทั้งดีอะไอ้นี่มันไม่บริหารเลย
ขอได้ double double ไอ้เสียไอ้เสีย
แต่เบิ้ลแกจะหลุดจากที่นั่นใช่
โอลิมปิกอีกแล้ว
คือมันได้
นู้นเลย
ไปแล้วมันจะได้ทำอะไรบ้างวะดูดิเสียกี่บาท270เอ้ย240เออเยอะวะ
คูณ4แล้วนะดู
เนี่ยดูดิกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพเนี่ยแม่ง1
โอ้ย
ล้านนะใครตกทิ้งเงือบเปยอ่ะเบส
โอ้ยไม่ถ้าใครเห็นเงินเนี่ยผมเงือบเบยเลย
53
ใครเห็นเงินผมนี่เงือบเบยเลย
เงียบจุกเจอ กำ
ใครเห็นเงินผมนี่ต้องเป็นน้องเงิบต้องอันเป็นเงิบ
โอ้โห
เงิบสถานเดียวอะ
ทำไมเราไม่ได้ซื้อที่เลยวะเนี่ยได้ซื้อบ้านเลยวะเนี่ย
เอา
ทำไมผมซื้อเยอะเกินจนมันตังหมดอะ
อาจจะ ส่วนลบอุ้ยของดีอ่ะเบสได้
เก็บไปก่อน
ข้าไปแล้วหลบ
ไม่แก๊ปตอนนี้ผมไม่อยากได้อะไรอยากได้แค่เงินเนี่ย <laughs> ให้มันออกจาก53 บาทเนี่ย
<laughs> ต้องมีใคร
ทำไมได้การ์ดกัน3คนเลย การ์ดโจมตี
กำ
เฮ้ยอย่ามาโจมตีบ้านผม
เอ้ยกรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพ
ยิงผมจน
กรุงเทพเอาคืน
จบตีเหลือ 480แล้วก็เงินนี้200เออพอได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ
อย่า
เอาคืนกรุงเทพ
โอ้โห3
เปิดอ้าว
ไม่ได้ตังค์สักที
โอ้โหไปนู่นเลย
โอลิมปิก
เงินผมรั่วเลยอะ ไอ้ชิบหายเงินแม่งรั่ว
960อ่ะเออคิดดู
โอ้โหเงินรั่วเลยทีเดียว
ขายอ่ะต้องขายอ่ะ
เลือกขายไม่ได้หรอก
มันต้องขายอ่ะ
ดูเลย
เราไม่เน้นที่เยอะเราเน้นที่แพง
แม่งขายอะไรดีวะแม่งขายด้วยขาย
ขายหมดเลย
ขายเยอะ
ขายนิวยอร์กขายนิวยอร์กเชื่อเราขายนิวยอร์ก
ไอ้ชิบหายกูขายหมดทุกที่แล้วเนี่ย ไอ้ชิบหายแล้วแม่งกู้เลยกู้
ครับ เอ้ามันกู้เงินได้ก็ไม่บอกโอ้โห
ดูเงินผมมานานกว่าคุณอีก
เสียตังค์อีกแล้ว
ถ้าจะมาตุ๋ยผมนะ
ดูไอ้ทัดไม่โคตรรวยอ่ะ 4 ล้าน
4M
ถ้าเป็นไม่ได้ผมก็แก้มอยากจะขอตังค์ท่าน
เฮ้ยได้เงินแล้ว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 
ได้กันแล้ว
75 บาทเนี่ย
ลด
โอ้
ลด50%
ลองหาตั้ง 50
เดี๋ยวจะลดทำไมอ่ะ
ผมไม่ซื้อนะ
จะลดทำไม 50%
อาจจะ
เพื่อนเสียตังค์ ขายที่อีกแล้ว บอกแล้วให้ขายที่พอ
โอ้ ขายไป โอ้ยแต่มีเงินอยู่
คือ ทำแก๊ป คือท่านไม่ใช่พวกเราไงท่านไม่รู้ไง
ท่านไม่รู้อ่ะ โชคดีไปลุ้น
ไปลุ้นในมากับ
ด้านนะ ผมว่า
ไปดูได้มันจะได้เอาคู่เอา
อุ้ยอุ้ย โอ้
เฮ้ย
คู่จริง
เฮ้ยเนี่ย
ขี้คู่ต่อคู่ต่ออีกรอบคู่
บอกแล้วคู่
ขี้อ่ะเราเอาขี้
อันสุดท้ายคู่อันสุดท้ายเอ้าบอกอันสุดท้ายขี้อันสุดท้ายขี้เอ้าแม่งเอ้ย
หมดแล้ว
อ้าวแม่งขี้มาออกเลยทีเดียว
ช่างมัน
8 6ไม่ซื้อตังค์ไม่มี
เดี๋ยวผมซื้อให้ดูแหละ
ซื้ออะไรวะตังค์
ให้เราซื้อให้ดูวะล่ะ
ซื้อให้
โอ้โห โอ้โห
แม่งลันทดจัดอะ
ฆ่าตัวตาย
ตึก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 
เฮ้ยแก๊ปคู่
นี
เฮ้ย่ถูกเฮ้ยขี้
นี
เอาผิด
่ จะสต็อปเอารางวัลน่ะโอ้กำ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรได้ตั้ง100อยู่ อาจิบ
เอาสวัสดีเบส
อ่ะเบสแม่งสร้างพอดีลงได้เงินพอดีอะเบส
เย้
ซื้อที่กลับได้เงินเป็นล้านเลย เฮ้ย
เออซื้อเป็นโรงแรมอีก
โรงแรมเลย
ซื้อหมดอะซื้อหมดอะมีอะไรซื้อหมดอะ
ไม่ตอนนี้ไม่ซื้อแล้ว
โอลิมปิก
ตังออก
ปิด
เลือกเมืองที่จะจัดงานได้เลยค่ะค่าผ่าน
มีอยู่สองที่
เพิ่มเป็น2 เท่า ว้า
ตึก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 
แล้วนี่1,700อ่ะ
ไม่ผมรู้แค่ว่าเด็กต้องไปโอลิมปิกด้วยเหรอ
เด็กแม่งโหดอ่ะ
อุ้ยเกือบ
ได้เงิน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 ตึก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 ซื้อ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 
อีกแล้วนะ
เอาเงินไปเถอะเราเอาหมดอะ
มันรวยไงแก๊ปมันรวย
มันรวย
2M
รวยรวย โดนขาย ผมว่าแก game over แล้วเอ้ยกู
กู้
โอ้
อ้าว นี่เรากู้ให้เขาหรือเรากู้ให้เราอะเนี่ย
ไม่กู้แล้วจ่ายไงจูกู้แล้วจ่ายให้
ฮะ โหใจจะหมดตูดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยสามารถเก็บได้โอ้ย
เอาไว้หลบหนีหลบหนีจากเกาะล้าง
ไม่ใช่ของนะ ฮะ อะไรอะ
เฮ้ยหลายที่นี่
รถเหรอ นี่รถเหรอเนี่ย
เอาโลมเลยเอาโลมเลยมันจะได้ติดกัน
ไม่ดีเอานี้ดีกว่า
เฮ้ยทำไมของเราหาย โอ้
โอน
เบสเป็นไง
ได้เงินไหม
ได้ ได้
ซื้อต่อ
ตูดแล้ว
เบสเลยหลังเดียวไอ้เหี้ย เงิบ เงือบแป๊บ
<laughs> เดี๋ยวเบสเหลือว่าหลังเดียวที่กรุงเทพ
โอ้เข้ากรุงเทพเลยครับ damage ไม่ใช่ อาจจะ
อย่ามาใกล้ผม
เอ้ยผมจะเข้า
อย่ามาใกล้ผม
ไม่เมื่อกี้ผมจะเข้าไปที่ถิ่นคุณแล้วก็คือจะไปซื้อกรุงเทพของคุณนะแต่เงินผมไม่พอตั้ง 2M นะเข้าไปทีเงือบเบย
เฮ้ยกดไว้ที่แขกใกล้ๆกรุงเทพอ่ะ
อย่ามาใกล้ผม
อาจจะ ไม่กดโยนหรอครับทัด
เออลืมว่ะ
อย่ามาใกล้ผม
ไปนู่นเลยไป
โอ้เอาอีกแล้ว
สันดานไปมาโดนดัดสันดาน
ต้องเดินใหม่ตัด
ไม่เคยจะอยากจะบอกไอ้จุดเริ่มต้นเราเพิ่งได้ไป2 รอบเอง
จะ
อะไร
ผมบอกเกือบ3แล้ว
ค่าที่ดิน
ขาที่ดิน
เมืองเทศกาล
ก็เอาไปละ
อย่ามาใกล้ผม โอ้โห เก็บ
<laughs> ทำไมไวจัง
อะไร
มันเหมือนโซไซตี้แบบอะไรวะคือแบบมีเฮดผสมรองเท้าแบบโคตรเร็วอะ ยุดอย่างเงี้ย
โหดโหดโหดเขาโหดกันนะ
บ้านผมเหลืออยู่ 2 ที่
นี่เฮ้ยเดี๋ยวถ้าทัดยึดแถบหนึ่งนี่คือชิบหาย อาจจะเงินมา
แม่ขออย่างเดียวขอแค่บ้านอะ
เนี่ยลองเหยียบดิ
อย่าเอาเมืองฉันไป
เงิน
ไม่คุณเข้าใจไหมผมซื้อบ้านจนหมดตัว
ไอ้กะ
เราตังเกินน้อยจะตายตอนนี้
โอ้ย
แอปอยู่ที่1อะเนี่ย อ้าว
ฟัก
คุณจะเอาอะไรกับผมก็คนเดินดิน
ลืมบอกนะคือในรางวัลชัยชนะอยู่ด้านบนนะ 10M บาท 10M บาท
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมบ้านเราเรียงกันขนาดนั้นแล้วดู
นั่นหมดตูด
<laughs> ซื้อต่อดิซื้อต่อ
โอ้ย นี่รอบหน้าหยุดได้ทีนึงแล้วจะจ่ายค่าผ่อนได้2 เท่าเป็นไงล่ะ โลม มาโง่ซื้อ
ได้
เงิน
แล้วมันอยากได้ตังค์อยู่แล้วนะมันพัฒนา
เอาไปพัฒนางามเวอร์
อย่าซื้อบ้านผมนะเดี๋ยวบ้านจน
ตอนนี้กี่นาทีละ15 นาทีมันเพิ่ง <laughs> เล่นไม่ถึงไหนเลย ลมละลาย
ลมละลาย
ตาย
โอ้ยแคปตัง เป๊ะเลย ฮะซื้อที่
อุ้ยเอฟ
2M มึงตกทีมึงจนเลย
ซื้อที่พอ
มันจะตกไปบ้านในแคปนะหรือหมดตูด
ไอ้ยังงับแบบ
เอามาเลยมันนี่ มาเล่นเกมอยู่
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เสียที่ 2M หนี
เอาสัก8นะไหว ไงอ่ะ
ซื้อเลย
ไงอ่ะตกทีทัดจนเลยนั่นน่ะ บริจาคเอาบริจาคหน่อย เอาไป100
ให้ผมนะอ๋อแต่ที่จะให้ผม
เอาอีกแล้วโอลิมปิกอีกแล้ว
เฮ้ยนี่ 1M เองนะ
อย่าบอกมันจะเอาคูณไว้อีกอ่ะ
ไม่ทัดออกเลย เอ้ยเมื่อกี้ดีนะใส่ทัน จบ
ขายไหนดีขายไหนดี
กูเงิน
ครับ
ตึ๊ด เดี๋ยวขอปรับเสียงหน่อยดูถ้าจะดัง
ขายไหนดีวะ
ทัดยังเลือกไม่ถูกเลย
อีก15 บาทขายอันไหนดีวะ
เงียบแบบ
บะมงเบาน้ำอ่ะ
1 ล้านอยู่แม่ง ลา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  เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะทอดขู่ผมบ่
ไม่มีตังค์
เอาจะบินได้ด้วย เอาจะ
เอาอีกแล้ว
บินไปไหนดี
หมดตุนแล้วแค่นี้
ไอ้เจ้า ไม่เงือบแบบ นี่โอ้โหถอนทั้ง3หลังอยู่ ทำไมทัดโหดอ่ะ อาจจะ
<laughs>
คูณ2เนี่ยค่าเดินทางเนี่ย
มันทำ 5M 5M
ทัดตกทีได้โอเวอร์ใหม่เลยนะ กลับมานี่โอ้โห อาจจะ เงือมเงือแบบ อัปเกรดดีอัปเกรดที่แบบเดิมที่มันมีโรงแรมพวกนี้อยู่อ่ะ
เอาละ
กี่บาทวะเสีย 1M 5โอเคพอเยอะดี โอ้กระเป๋า
อย่าซื้อเลยนะอย่าซื้อนะ
double
เอา double อีกแล้ว
ดูว่าทำไมผมไอ้นี่ล้มละลาย
เพราะ
เพราะผมซื้อลูกอมเยอะเกิน
มัน <laughs> น่าจะใช่ปะ
ลูกอมและของเล่น
เฮ้ย double อีกแล้ว
เนี่ย double 3รอบเป็นอย่างงี้ทุกทีอะผมไม่รู้เป็นหาอะไร
โอเค
บัดดี
อาจจะตอนนี้ก็ประมาณ20นาทีแล้วที่ถ่ายนะ
จบเหอะจบเหอะ
ต้องใช้เวลาในการเล่น อีกไม่กี่ตาแล้วล่ะ3
ไม่ให้ทัดอะไปตรงนั้นสักทีไอเสีย 2M อะ
เอาเบสดูที่กรุงเทพที่มันเขียนว่ากรุงเทพอะเบสดูดิ กี่ M ด้านล่าง
ไหนวะ 5M
<laughs> ปักแม่ง เบสเงิบเลยทำไมมันเยอะจังเลยวะ
โคตรเยอะครับ
เขียนเกม 3M อะ ก็ใช้ได้อยู่อะ
เดี๋ยวเขาดูไอ้ทัดเฉียวอ้าวแก๊ป
ตื่นเช
เฮ้ยผมชนะที่หนึ่ง
ผมที่หนึ่ง
เราดีหนึ่ง
อ้าวเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่มา
8M น่ะ
คราวนี้ เอาเป็น part 2มา part 2 มา
โอเคเดี๋ยวต่อกันรอบหน้ากันนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
part 2ดิเฮ้ย
โอเคเดี๋ยวโอ้เจ้า